ประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายณัฐกิจบำรุงแคว้น บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านคอนนเพชร วันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ได้มารำเชิดชูเกียรติและส่งดวงวิญญาณของคุณแม่น้อยจันทกร ซึ่งผลงานเพลงกลอนลำกลอนนี้แต่งขึ้นจากชีวิตจริงนะครับที่หลานชายนะครับมอบให้กับคุณแม่น้อยจันทกร เพื่อส่งดวงวิญญาณของคุณยายของเราไปสู่ปปายภพครับ
ยายเฒ่าซื้อน้อย ย่างกองกอยคอยเที่ยวกินข้าว คิดฮอดหลายเด้บุญคุณเจ้า เที่ยวยำข้าวป้อนหลานจนใหญ่ คอยอ้อยคอยอุ้ม เอาแขนมาตุ้ม เอานมป้อนใส่ บัดฮอดยามหลาน พอมีพอใส่ เจ้าพันจากไป ให้หลานคิดฮอด ไผเด้สิอุ้มมากอด เอิ้นบักหลาน หลานหลาลูกแม่ ย้อนรอยอดีตแม่น้อยนักสู้ ลำบากหดหู่ เลี้ยงดูลูกหลาน พ่อเดินตายจาก พรากไปตั้งนาน แต่บ่เคยย้าน เรื่องงานหนักเบา เลี้ยงลูกสามคน จนโตเติบใหญ่ เป็นหญิงแกร่งด้านใจ ร่างกายเหนื่อยล้า บ่เคยท้อใจ ลูกใหญ่ขึ้นมา แม่เปรียบร่มชายคา บ้านนาป่าดอน แม่ได้เป็นหลัก เป็นเสาหลักของบ้าน แม่เป็นเสาหลัก ทำไร่ทำนา หาปูหาปลา มาเลี้ยงลูกหลาน เพราะพ่อเดินตายจาก พรากไปตั้งนาน แม่น้อยก็เลยย้าน ลูกเต้าบ่ได้กิน ลูกลูกทุกคน คิดเห็นหน้าอีแม่ ยามตำหูบทอแผ่ฝีมือแม่ลูกจดจำ คำเข้าทุกคำที่แม่เคยป้อน ก็เลยคิดย้อนคำสอนของแม่ ให้ลูกสามคนหักกันมั่นแก่น ขอเป็นปึกแผ่นในตระกูลจันทกร พอรุ่งเช้าขึ้นมา 14 เมษายนนี้ตอนเช้า เป็นมือแม่เฮา สวรรค์เอิ้นดอกคืนเมือ ผู้ใดเดโน สิมาคอยจุนเจือ บัดนี้มาเหลือแต่คุณงามความดี พอได้ 100 ปีแม่ก็มาตายจาก มัจจุราชมาพากเอาแม่น้อยจากไป ผู้ใดเดโนสิมาคอยห้องใส่ บัดนี้เหลือไว้แต่คุณงามความดี บัดนี้ ยายเคยเป็นหลักมัน ให้ลูกหลานได้เพิ่ง สอนหลานให้บ่เลิง ให้เป็นคนผู้หูยายน้อยเคยป้อนดอกสังคำ ต้นโพใหญ่เคยคำ บังห่มให้ดินเย็น บัดนี้มาอวยเอ็นคนลงนอไปแล้ว ทิมแต่แนวดีไว้ สังขารไปดอกลับลวง ขั้นมันเกิดชาติใด ขอให้แม่น้อยเกิดห่วมพี่ห่วมน้อง เกิดห่วมลูกห่วมเต้าจันทกรนั้นอีกแน่เด้อ ละว่า สาธุ สาธุ สาธุเด้อ โอ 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 โอละนา ลมพัดตองนำวิญญาณลอยลอง ลมพัดตองนำวิญญาณลอยลอง ไปบ่กลับหลับบ่ตื่นฟื้นแท้ดอกบ่มี นับจากนี้ละขอให้แม่ไปดี ขอให้วิญญาณแม่น้อยนี้ สู่สวรรค์วิมานแท้ โอ โอละนา